สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RK Love Series นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามีซีรีส์แนะนำนะคะ นั่นก็คือปริศนาลับขั้วสุดท้ายนะคะ จะเป็นซีรีส์แนวผจญภัยสืบสวนสอบสวนค่ะ แล้วก็เป็นซีรีส์แนววัยรุ่นน่ารักสดใสสดใสนะคะ แต่ว่าเต็มไปด้วยอันตรายที่มาพร้อมกับปริศนาลับมากมายเลยนะคะ โดยที่พระเอกของเราจะต้องไขปริศนานี้ให้ได้เพื่อคลี่คลายความลับนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปลุ้นนะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงเรามาทำความรู้จักกับนักแสดงกันค่ะ พระเอกของเรื่องนะคะ อูเสียค่ะ พระเอกหน้าหวานหน้าตาใสซื่อนะคะ ซึ่งเขาตามสืบเรื่องของอาสามเกี่ยวกับเรื่องอดีตเมื่อ 19 ปีก่อนค่ะ จนวันหนึ่งเขาได้รับพัสดุจากจางฉีหลิง หนึ่งในนั้นเป็นเทปที่นำไปสู่การไขปริศนาครั้งนี้ของเขา นายแว่นดำค่ะ หนุ่มหล่อหน้าหวานที่ใส่แว่นตาดำตลอดทั้งเรื่อง ขี้เล่น ชอบมองทุกอย่างเป็นธุรกิจเพื่อใช้ในการหาเงิน เจ้าอ้วนค่ะ นิสัยขี้เล่นชอบโวยวาย เป็นเพื่อนที่สนิทของอูเสียอีกคน แล้วก็คอยดูแลอูเสีย อาสามค่ะ เป็นตาแก่จอมบงการ ตาเฒ่าปีศาจ ตาเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์ในสายตาอูเสีย แต่อาสามก็คอยปกป้องอูเสียไม่ให้เขาสืบเรื่องในอดีต เพราะว่ามันอันตราย คอยดูแลเขาแทนพ่อกับแม่ของเขา อาหนิง สาวสวยหน้าหวานประจำเรื่อง นิสัยสาวแกร่งและมีความมุ่งมั่น มีความอดทนสูงและฉลาด เซี่ยอี้เฉิน หนุ่มหล่อหน้าหวาน ซึ่งมีหน้าสวยราวกับผู้หญิง จนอูเสียคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงในสมัยเด็ก เป็นผู้สืบทอดการแสดงงิ้วของตระกูลเซี่ย พานจื่อ หนุ่มหน้าเข้ม หน้าดูนิ่งๆ กวนๆ ฮั่วซิวซิ่ว สาวแกร่งน่ารักสดใส สำหรับเรื่องย่อปริศนาลับขั้วสุดท้ายนะคะ เริ่มจากอูเสียตามสืบเรื่องราวในอดีตเมื่อ 19 ปีก่อนค่ะ จากอาของเขา อยู่ๆวันหนึ่งก็มีพัสดุปริศนาส่งมาถึงเขา พัสดุชิ้นนั้นเป็น DVD เกี่ยวกับคนในอดีต ที่หายสาบสูญไปเมื่อ 19 ปีก่อน จุดเริ่มต้นของการออกผจญภัยของเขาก็ได้ซ่อนไว้ในแผ่น DVD พอเขาแกะออกมาก็ได้เจอกับกระดาษเขียนที่อยู่ไว้ ซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือสถานพักฟื้นโกมุตพร้อมกับกุญแจห้องห้องหนึ่งในสถานที่นั้น พอเขาเห็นดังนั้นนะคะ ก็เลยออกเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นโดยลำพัง พอไปถึงสถานที่แห่งนั้นก็พบว่าเป็นสถานที่ทั้งร้างทั้งเก่าแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ พอเข้าไปข้างในนะคะ ก็ไปเจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ซึ่งคนที่จดไว้คือหนึ่งในบุคคลที่หายสาบสูญไปเมื่อ 19 ปีก่อน ระหว่างอ่านบันทึกเล่มนั้น เขาก็ได้บังเอิญเจอกับจางฉีหลิง ในแว่นดำ อาหนิง เขาทั้งสี่คนจึงรวมตัวกันออกสืบหาสาเหตุการหายสาบสูญของบรรพบุรุษของพวกเขา และสถานที่ที่พวกเขากำลังจะเดินทางไปคือท่าเอ๋อมู่ซื่อตัว ระหว่างเตรียมตัวเพื่อเดินทางอูเสียก็ได้พบกับ เซี่ยอี้เฉินและฮั่วซิวซิว และพวกเขานะคะก็ได้เดินทางไปยังจุดหมาย ระหว่างทางก็เกิดพายุทรายทำให้พวกเขาพลัดหลงกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลาเพียงไม่นานทุกคนก็สามารถกลับมารวมตัวกันได้ แล้วออกเดินทางต่อไปเพื่อไปตั้งหลักที่เมืองปีศาจ ซึ่งการมาตั้งหลักที่เมืองปีศาจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ คนของอาหนิงบาดเจ็บจำนวนมาก จึงทำให้การเดินทางครั้งนี้ล่าช้าไปมาก และการเดินทางสืบค้นนี้ทำให้รู้ว่าบ้านโบราณของตระกูลจาง คือจุดที่ไขปริศนาทั้งหมด พวกเขาจึงออกเดินทางต่อ โดยครั้งนี้พวกเขาได้ออกเดินทางในรูปแบบปฏิบัติการปล้นสุสานของ9สำนัก เพื่อไปสืบหาความจริง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออูเสียได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วการไขปริศนาของเขาจะสำเร็จหรือไม่ สามารถติดตามเรื่องราวแบบละเอียดได้นะคะ ทางแอป iQIYI นะคะ